อันนี้นะครับเราจะ test เครื่องก่อนที่เราจะเปลี่ยนหน้าจอให้รับเช็คเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก่อนเปลี่ยนนะครับผม เช็คก่อนว่าจอมันเป็นอะไรนะครับ ก็ดูก่อนว่าลูกค้าว่าจอเสียนะครับแต่มาดูก่อนนะครับ เริ่มจากเช็ค True Detect เช็คตรงนี้ก่อน 3 วินาทีมีรอยสีดำนะครับ จอเสียจริงนะครับ UV ปกติ test UV อีกรอบหนึ่งนะครับ True Expose กดอันแรกแล้วกด next อ่ะ UV ปกตินะครับ ใช้ได้ครบทุกดวงนะครับ ไม่มีอะไรบอดเสียหายนะครับผม โอเค เราก็มาดูนะครับ อันนี้เป็นจอนะครับของ anycubic นะครับ จะมี SKU บอกนี้นะครับ ถ้าจอแท้นะ ถ้าเราไปซื้อมาจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ จอแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับผม จะมีกล่องแบบนี้ให้มาเลยนะครับผม แพ็กเกจเขาจะจัดส่งแบบนี้นะครับผม เพื่อ save ป้องกันการเสียหายของหน้าจอนะครับ แพ็กเกจให้มาแบบนี้ วิธีการเปิดก็เนี่ยแบบนี้นะครับ ขึ้นนี่นะครับ มา unbox ด้วยกัน มาในจอจะมีเซตครบเลยนะครับ มีกระจก มี LCD อยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้มีกระจกให้ด้วยนะครับ กระจกขึ้นอยู่ว่าเราจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดมันไม่แตกไม่เสียหายก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ กระจกนี่เพราะเกิดเราบางครั้งเรซินมันหกนะครับ มันแกะออกยากมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วแต่นะครับเคสของหน้าจอ อันนี้มาดูว่าแพ็กเกจที่มาแบบว่ากับของแท้โรงงานจะเป็นยังไงครับ เป็นแบบนี้นะครับ มีเซตให้มีพร้อมการติดตั้งพร้อมอุปกรณ์การถอดนะครับ การถอดนะขึ้นอยู่ว่าถ้ามีแบบนี้ <laughs> ก็ยังถอดไม่ได้นะ ผมบอกก่อนนะครับ ก็ขึ้นอยู่ประสบการณ์ของช่างในนั้นๆนะว่าจะถอดยังไงนะครับนะครับไหนๆก็ได้ถอดนะครับ ก็ทำความสะอาดเลนส์ด้านล่างนี้ก่อนนะครับ ใช้ทิชชู่เช็ดนะค่อยเช็ดนะครับ เช็ดได้เรื่อยๆนะครับ เช็ดนะครับ มันจะมีฝุ่นอยู่แล้วแหละนะครับนี่เราเช็ดนี่ครับฝุ่นที่มันออกมานะครับนี่ฝุ่นคราบฝุ่นนะครับ มันเกาะอยู่เลนส์นะครับ เปลี่ยนจอไปแล้วก็ UV ไม่แรงก็โอ้ยจอเก่ากับจอใหม่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นผลให้มันพิมพ์ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็แสงสว่างมันดีขึ้นนะครับ ทิปเล็กน้อยนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันมา test กันอีกรอบนึงนะครับไป to UV detect นะครับ กด next ลงเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ โอเค สวยงามนะครับ เปิดจิ้มหน้าจอ expose ดูความสว่างหน้าจอความสม่ำเสมอนะ โอเค สวยงามครับผม ผ่านครับผม